สวัสดีค่ะ พบกับพี่นาอีกแล้วเนาะ พี่นาเพิ่งได้รับพัสดุเมื่อตะกี้นี่เองค่ะ พี่นาก็เลยทำคลิปขอบคุณนะคะ เป็นพัสดุมาจากพี่อ้อยกมลรัตน์เนาะ แต่ว่า <coughs> ข้างในเนี่ยเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ จ้า ก็เป็นสตอเนาะ สตอจากแดนใต้พี่อ้อยสั่งให้มาให้นาเนาะ ก็เม็ดสวยๆมากๆเลยค่ะ จ้า นาก็ขอขอบคุณนะพี่อ้อยมากๆเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับอ่าสตอสวยๆนะจ๊ะพี่ ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ พี่นาก็ขอฝากช่องพี่อ้อยกมลรัตน์ไว้ด้วยเนาะ พี่ๆน้องๆคนไหนยังไม่ได้เข้าไปติดตามพี่อ้อยก็เข้าไปให้กำลังใจพี่อ้อยได้เนาะ พี่อ้อยก็จะทำคลิปอาหารจานเดียวนะคะ จ้ะ เข้าไปติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ